ช่วงเช็คอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะ อิ่มบุญสุขใจได้รอยยิ้มในงานบุญหล่อพระประจำทิศ 8 ทิศ เพื่อนำไปประดิษฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งได้จัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ได้จัดให้มีการเททองหล่อพระอรหันต์ทั้ง8ทิศประจำอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราและโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพทั้ง8องค์เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบูชาพระอรหันต์ทั้ง8ทิศเพื่อประกอบในอุโบสถของเราที่กำลังบูรณะกันอยู่ในปัจจุบันนี้พอในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นสะพานบุญแก่ญาติโยมที่จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพพื้นอุโบสถหลังคาอุโบสถช่อฟ้าใบละกาหรือว่าพระประธานในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมบูรณะอุโบสถของวัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะเหตุว่าในการละครั้งหนึ่งนั้นวัดท้ายน้ำนั่นเป็นวัดที่น้ำท่วมพอสมัยก่อนนั้นถึงปีครั้งนึงเนี่ยน้ำจะท่วมครั้งหนึ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุโบสถไม่ว่าจะเป็นกุฏิถ้าไม่ยกพื้นก็จะโดนน้ำท่วมทุกปีบางปีก็ถึงพระประธานทำกิจกรรมของสงฆ์ไม่ได้เดิมก็คือสร้างด้วยไม้ไม้รอบๆข้างก็ทรุดลงมากระเบื้องก็ไหลตามกันลงมาทำให้ในช่วงระยะนั้นทำกิจกรรมของสงฆ์ไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้อาตมาจึงได้มาบูรณะอุโบสถหลังนี้ให้มันดีขึ้นการสร้างอุโบสถเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรารถนาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นแหล่งที่ผลิตพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ต้องอาศัยอุโบสถบุญกุศลอันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่หาได้ยากเพราะว่าในการสร้างอุโบสถนั้นมีบุญอย่างมหาศาลญาติโยมก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยความปีติยินดีในการสร้างอุโบสถหรือบูรณะอุโบสถสืบต่อไป
มหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า 71 ปี วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันลุงวิการอมรบุญสิทธิ์หรือทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์วัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ เพราะที่วัดของเราเนี่ยอุโบสถหลังเนี้ยสร้างมา 70 กว่าปีแล้วค่ะ หลังคาก็พัง เพราะว่าน้ำท่วมของทุกๆปี ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องบูรณะอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาค่ะ ในการที่พ่อแม่พี่น้องของเราที่จะทำบุญนะคะ เราก็จะมีบัญชีสร้างอุโบสถ หรือบัญชีบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำของเราโดยตรงค่ะ เพราะว่าวัดของเราถ้าได้เงินมาจะเข้าบัญชีวัดโดยตรงจะไม่มีบัญชีของคนอื่นเลย นอกจากบัญชีวัดเงินทุกบาททุกสตางค์ในครั้งนี้ เราเอามาบูรณะอุโบสถทั้งหมดค่ะ ท่านที่มีจิตศรัทธา ที่จะมาร่วมทำบุญไม่ว่าจะมากจะน้อยอยู่ที่แรงศรัทธาของเราค่ะถ้าแรงศรัทธาของเรามีมากโบสถ์เราก็จะเสร็จเร็วค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะทางวัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลมอบให้แก่ท่านซึ่งจะได้นำมาสมทบที่จะบูรณะอุโบสถของเราในครั้งนี้นะคะท่านใดที่สะดวกนะคะขอให้ท่านมาได้ที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มีใจที่เป็นกุศลที่จะร่วมสร้างบุญและร่วมบูรณะอุโบสถในครั้งนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ
วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถหลวงพ่อเงินพุทธโชติขนาดหน้าตัก 60 นิ้ว ในวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 15:09 น.เป็นต้นไป สอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0817853915 0871952914